สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้หน้าตาเราเปลี่ยนแปลงไปนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าเราเจอหน้าเจอกะ เจอหน้าเจอกาอะไรก่อน เจอหน้าเจอตากันไปแล้วประมาณสัก หก ครั้งนะครับ วันนี้ก็จะได้พอเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยนะ หน้าตาน้องหมา น้องหมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปในทุกๆคลิปที่เราเจอกันนะครับ แตกต่างจาก หก ครั้งที่แล้วที่เราเจอกันเฉพาะแค่ในไวท์บอร์ดถูกไหม แอบบอกความลับก็คือว่าจริงๆไม่ใช่ปากกา ไม่ใช่กระดานไวท์บอร์ดอะไรหรอก มันก็คือโต๊ะ โต๊ะเรียนสีขาว แล้วก็ใช้ปากกาไวท์บอร์ดเนี่ยเขียนลงไปเลยนะครับ แล้วเวลาลบก็ใช้แอลกอฮอล์ลบแค่นั้นเองนะ ทีนี้สำหรับวันนี้แตกต่างจากที่ผ่านมาอย่างไรนะครับ เผอิญ เอ่อ ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการเผยแพร่เนื้อหาที่เขาจะใช้ในการออกข้อสอบ สอวน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าปีนี้แหละ คุยเป็นภาษาที่เราคุยกันก็คือว่า เฮ้ย เนื้อหาที่จะออกสอบปีนี้เนี่ย เขาเอาออกมาให้ดูแล้ว เราก็เลยจะมาใช้เวลากันสักหนึ่งคลิปในการดูไปพร้อมๆกันซิว่า เฮ้ย มันออกเรื่องอะไรบ้าง ในเนื้อหาของชีววิทยาเนี่ย ตั้งแต่มสี่ มห้า แล้วก็มหก เนี่ย มัน มันมีเรื่องอะไรบ้าง แต่ละเรื่องมันมีความมากน้อยแค่ไหน เออ อาจจะมสี่ออกเยอะ มห้า ออกเยอะ มหก ออกน้อยอะไรอย่างเงี้ย เรามาดูกันซิว่าจริงๆ มันเป็นอย่างไร หรือที่แท้จริงเนี่ยมันออกหมดเลย อ่ะ มาดูกันนะครับ อ่ะ นี่มีความแบบเฟดหน้าจอนะครับ อันนี้คือเอกสารจริงๆที่เขาเผยแพร่ในเว็บ สามารถเข้าไปดูในช่องทาง เอ่อ Official ได้นะครับ ของ สอวน นะครับ มา มาดูพร้อมกัน เขาบอกว่าชีววิทยาวิชานี้นะ Biology นี่ Biology เนี่ยเขียนไปก่อนเลย เขาบอกว่า เอ้ย ยู ปีนี้เนี่ย หัวข้อที่ใช้ในการออกสอบเนี่ย สำหรับนักเรียนที่ต้องการที่จะเข้าค่ายหนึ่งเนี่ย มีจังซีเดอร์ในปีนี้นะครับ อ่ะ เพื่อเลิกงามยามดีเราใส่รูปยิ้มไปสักเล็กน้อยนะครับ มาลุยกัน อ่ะ มาดูซิว่าเขาออกเรื่องอะไรบ้าง หัวข้อที่หนึ่ง ไฮไลท์ก่อนเลย อ่ะ มา เขาบอกว่า เอ้ย ยู ฉันจะออกเรื่องเซลล์ โครงสร้างและหน้าที่นะครับ เรื่องนี้เนี่ย ถ้าใครพอจำได้นะครับ ก็จะรู้เลยว่ามันอยู่ในมสี่ เทอมอะไรเอ่ยทุกคน แน่นอนต้องเทอมหนึ่ง เพราะว่าเรื่องเซลล์เป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยของมสี่นะครับ เราได้เรียนเรื่องนี้ประมาณเรื่องที่สาม ถ้าจะไม่ผิดในหลักสูตรใหม่ๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องโครงสร้างหน้าที่เซลล์ ไล่ไปตั้งแต่ถ้าเป็นพวกแบคทีเรียผนัง อ่า แบคทีเรียเซลล์พืช เชื้อราอะไรก็ไล่กันตั้งแต่ผนังเซลล์ไปเลย cell wall รู้จักเด้อนะ cell wall ไปจนถึง cell membrane ไปจนถึง ชนิดของเซลล์นิวเคลียสไปจนถึงออร์แกเนลต่างๆที่อยู่ภายในเซลล์นะครับ เนื้อหาก็คงหลายคนเข้าใจว่ามันน่าจะมีประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเนี่ยขอดูซิ ดูเนื้อหาซิว่าเขาแยกย่อยให้เราหรือเปล่านะครับ จริงๆในหนังสือเรียนสสวทเนี่ย เรื่องเซลล์เนี่ยมันจะไปผูกกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ไม่ใช่คือเรื่องเดียวหรอก เรื่องนี้เลย การหายใจระดับเซลล์ก็ไปผูกอยู่ การแบ่งเซลล์ก็ไปผูกอยู่ แล้วก็การลำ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 อะไรก่อน ลำเลียงสารผ่านเซลล์ ก็ด้วยเหมือนกัน หลายคนอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวขอใช้นิด ขอซูมนิดนึงแล้วกันเนาะ นะ เราจะได้เมาท์มอยกันเพลินๆ อ่ะ พอเห็นนะ โอเค นะครับ อันเนี้ยมันก็คือจะเป็นเรื่องที่เราเจอกันตั้งแต่ตอนม สี่ พร้อมๆกับเรื่องเซลล์นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหายใจระดับเซลล์หรือว่า cellular respiration ใช่ไหม cellular respiration ก็ อืม ยากไหม ยากอยู่นะ ถ้าใคร ถ้าพี่ม หก ม ห้า จำได้เนี่ย จะเป็นพวกไกลโคไลซิสอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ไล่มาจนถึงการแบ่งเซลล์ จะเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายคือไมโทซิส การแบ่งเซลล์สืบพันธุ์คือไมอะไรทุกคน ไมโอซิส ก็ว่ากันไป ไปจนถึงการลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์เนี่ย ไล่มาตั้งแต่ simple diffusion ที่แบบ simple สุดๆ ไปจนถึงพวก osmosis ไปจนถึงพวกการลำเลียงสารโดยใช้พลังงาน พวก active transport อะไรก็ว่าไป ไปจนถึงที่มันใช้ membrane ไม่ว่าจะเป็น endocytosis หรือว่า exocytosis นะครับ ถือว่าเนื้อหาก็พอตัวนะ พอสมควรนะครับ แต่ทุกคนน่าจะพอเก็บได้นะ อ่ะ เอาสักหนึ่ง เอาสักห้าอันนี้ก่อน และอันสุดท้ายก็จะเป็น one two อันหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อันนี้ใช่ไหม ห้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เขาพูดถึง เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกาสักเล็กน้อย เดี๋ยวจะแดงเถือกทั้งหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสารชีวโมเลกุลใช่ไหม เข้าใจว่าถ้าเรายึดตามสสวทเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเคมีพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตใช่ปะ Basic Chemistry of Life ถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเราสโคปแค่ ห้า บทแรกเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่า เฮ้ย มันอยู่ในหนังสือที่เราเรียนที่โรงเรียนนี่หว่า แล้วก็ม สี่ ด้วยซ้ำ ใช่ไหม ม สี่ เทอมหนึ่งด้วยซ้ำ เทอมหนึ่งด้วยซ้ำ และถ้าจะให้เฉพาะเจาะจงเนี่ย ม สี่ เทอมหนึ่งในช่วง อืม ก่อน ก่อนไหม ในช่วงประมาณ มิดเทอมด้วยซ้ำนะ เนื้อหาตรงนี้ก็จะครอบคลุมเรื่องที่ ห้า เรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ม สี่ ก็นี่ไง ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้น่าจะพอเก็บตรงนี้ได้ในเวลาที่มีจำกัด ถ้าเป็นพี่ม ห้า ก็เออจะได้รู้ พี่ม ห้า และพี่ม หก เนาะ จะได้รู้ว่าจะต้องย้อนกลับไปทบทวนเรื่องอีหยังวะนะครับ อ่ะ ทีนี้มาไล่มาดูอีกสัก ห้า อันถัดไปนะครับ ห้า อันถัดไปเอามาดูซิ ลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นบ้าง เราดูกันเพลินๆนะ เรามาถือว่าเรามาเม้าท์มอยกัน ทีนี้เรื่องนี้ยาวบรืดเลย การถ่ายทอดทางพันธุกรรม เอ้ย อันนี้เขาแบบ อันนี้นะ สโคปให้ด้วยนะ เขาแอบใจดีนะ เขาบอกว่าเฉพาะเรื่อง Polygene Linkage Gene Sex Linkage Gene Sex Influence Trait and Sex Limit Trait อ่า อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ตอน ถ้าจำไม่ผิดนะ ม สี่ เทอมสอง จะเป็นชีวะเล่มที่สองทุกคน ชีวะเล่มที่สอง อ่ะโน้ตไว้ จะได้ไปอ่านถูก ชีวะเล่มที่สอง จะเป็นเรื่อง น่าจะเรื่องที่ถัดจากเรื่องเมนเดลนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ ทีนี้จะได้ต่อ อืม ระบบย่อยอาหารไม่แน่ใจว่าม สี่ ม ห้า เอ่อ ลางๆในหัวแล้ว ถ้าใครจำได้ คอมเมนต์มาหน่อยสิว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยอยู่ในที่เราเคยเรียนตอนม สี่ หรือว่าม ห้า นะครับ บอกพวกเราทีเราจะได้ช่วยกันเรียนนะครับ โอเค ทีนี้จะได้ต่อทุกคน จะได้ต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกระบบต่างๆที่เกี่ยวกับคนและ ถือว่าเราตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนมันน่าจะเป็นเนื้อหาตอนม ห้า เทอมสอง เพราะว่าม ห้า เทอมหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องพืชเป็นสัดส่วนใหญ่อะลองไล่มาสินะเห็นไหม นี่ไง สองเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของม ห้า ตอนสักประมาณเทอมหนึ่งทุกคน ระบบประสาทนี่ม หก เออ อันเนี้ยม หก อวัยวะก็ม หก นะครับ ส่วน โอ้ อาณาจักรทั้งหลายแหล่ อาณาจักรทั้งหลายแหล่จะเป็นม หก เทอมสองไหมทุกคน ใช่ไหม เออ ม หก เทอมสอง นะ ไอ้ข้างบนเนี่ย พวกระบบที่มันยังคงค้างคามาจากม ห้า เนี่ย ก็จะเป็นม หก เทอมหนึ่ง ต่อมาระบบขับถ่าย และระบบรักษาสมดุล อันนี้น่าจะเป็นม ห้า นะ ม ห้า ช่วงประมาณเทอมสองแล้วนะครับ ดี เอ็น เอ ม สี่ จ้า ม สี่ เทอมสอง จ้า โครงสร้างพืช ม ห้า เทอมหนึ่ง เดี๋ยวทุกคนกำลังเริ่มสงสัยว่าแล้วจะมาเขียนทำไม จะได้เห็นภาพรวมว่า เอ้ย เนื้อหาเนี่ยมันไปกระจุกตัวอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะ การสังเคราะห์ด้วยแสง โฟโตซินเทซิส จะเป็นหลัง midterm และหลัง midterm ของม ห้า ละ เทอมหนึ่ง อ่ะ ตีซะว่ามันเป็นม ห้า เทอมหนึ่งก่อน เช่นเดียวกัน นี่ ปั๊บ ต่อมาเป็นม ห้า เทอมสอง โอ้ เรื่องนี้ ม ห้า เทอมสอง เช่นกัน นิเวศวิทยาเหรอ ก้อนนี้น่าจะเป็นม หก ใช่ไหม ไม่แน่ใจ ลองแจ้งมาในคอมเมนต์ทีนะครับ เห็นไหม แล้วสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย เขาเอาติ่งพันธุกรรมเนี่ยมาห้อยไว้ตรงนี้ จริงๆแล้วมันก็คือม สี่ ที่เราควรจะอ่านมาพร้อมกับไอ้ข้างบนเนี่ยแหละ พร้อมกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยแหละนะครับ มีอะไรอีก วิวัฒนาการโดยปกติ แต่ก่อนเหมือนจะเคยสอนตอนม หก ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ม สี่ เทอมสองวะ เออ นะครับ ไอฮอร์โมนต่อมไร้ท่อก็คือม หก การเคลื่อนที่ก็เป็นม หก เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูทรงและเอาแบบสรุปรวบย่อเลยนะ เหมือนเราจะไม่ได้อะไรวะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะทุกคน ก็คือทุกบท ทุกบทนะ เรื่องที่มันจริงๆแทบจะทุกบทจริงๆนะ เออ นะครับ เดี๋ยวขอดูภาพรวมอีกนิดนึง ถือว่าเรามาเม้าท์มอยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าถามว่าสโคปได้ไหม เราอาจจะไม่ถึงกับสโคปได้ขนาดนั้น แต่เราก็พอเห็นเป็นไอเดียว่า เอ้ย ข้อสอบประมาณ หนึ่งร้อย ข้อเนี่ย เออ สอวนเนี่ย มันจะประมาณ หนึ่งร้อย ข้อใช่ปะ เออ หนึ่งร้อย ข้อเนี่ย มันเกิดจากหัวข้อทั้งหมดเนี่ย ออกมาเฉลี่ยเฉลี่ยกันมาออกภายในหนึ่ง หนึ่งร้อย ข้อนี้ งั้นก็ทุกคนก็ลองดูซิ เออ เราอยู่ในระดับชั้นอะไร เราเก็บเนื้อหาอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ มาลองนับสูตรซิว่ามันมีทั้งหมดกี่หัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแล้วเด้อ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด หัวข้อทุกคน จากการเมาส์มอยกันวันนี้ สามสิบเอ็ด หัวข้อกับเวลาที่เราหลงเหลืออยู่แค่ประมาณเดือนนี้ เดือนอะไรอ่ะ เดือนนี้เดือนเมษ แล้วเราก็จะสอบ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ มาดูกันว่าเราจะพอติวไปพร้อมกัน แล้วสอบให้ติดสอวนได้หรือไม่นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเรามาเร่งเนื้อหาแล้วก็ทำโจทย์กันนะครับ ใครถ้าใครเอาด้วยก็คอมเมนต์ แล้วก็ดูคลิปแล้วก็ลุยไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยวเราอัปโหลดคลิปเก็บเนื้อหาให้บางส่วนจะได้เก็บเนื้อหากันได้ทันท่วงทีนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะเอาไว้เท่านี้นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้า สวัสดีจ้า